อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ฉันทูลฉันให้ไปจนหมดตัว ยังไม่พอใจอีกหรือทูลหัว ถึงทำตัว หาเรื่องผัวอย่างนี้ ทำท่าทำทีมีเลสไน ขัดอกขัดใจ เป็นได้เรื่องทุกที ไม่ได้อย่างนั้นจะทำอย่างงี้ คู่ได้คู่ดี ไม่มีให้พี่สบาย ทำงานจนตัวเป็นเกลียว ไม่เคยเที่ยวเตะเชชัย หาเงินหาทองให้น้องใช้ สบายสบายไม่ได้ขาดมือ อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ยังไม่พอใจอีกหรือ หาเรื่องปวดหัวให้พี่ทุกมือ คอยฉุดคอยยื้อ ไม่สงสารพี่เลยหรือไร